สวัสดีครับ พบกับผมยุทธวังขวางกันอีกเช่นเคย สำหรับวันนี้ผมจะขอนำเสนอเรื่องราวของนักเลงใหญ่คนหนึ่ง ที่ก่อคดีเพราะความเมา จนจำหน้าใครไม่ได้ แม้กระทั่งญาติของตนเอง กว่าจะรู้สำนึกก็ต้องเข้ามาอยู่ในคุกแล้ว แถมยังต้องกลายมาเป็นนักโทษประหารอีกด้วย เรื่องราวของเขาจะเป็นอย่างไร เชิญรับฟังกันได้เลยครับ นช.อนันต์โคตรสมบัติ อายุ สี่สิบเจ็ด ปี หมายเลขประจำตัว สามเก้าเก้าทับสามเก้า คดีก่อให้เกิดเพลิงไหม้ ความผิดต่อชีวิต ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามสาม เก้าหนึ่ง สองหนึ่งเจ็ด สองหนึ่งแปด สองแปดแปด สองแปดเก้า สามเจ็ดหนึ่ง พระราชบัญญัติอาวุธปืน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ มาตรา เจ็ด แปดทวิ เจ็ดสอง เจ็ดสองทวิ หมายเลขคดีดำที่ สองสองหกสี่ทับสามแปด หมายเลขคดีแดงที่ สองหนึ่งสามสองทับสามเก้า ศาลจังหวัดมหาสารคาม เหตุเกิดพื้นที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม วันที่ สิบสาม กรกฎาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เวลาประมาณ สิบเก้า นาฬิกา เจ้าหน้าที่ตำรวจสภอ.บรบือ ได้รับแจ้งเหตุฆ่ากันตาย รวมทั้งมีเหตุเพลิงไหม้บ้านที่หมู่บ้านยาง ตำบลยาง อำเภอบรบือ จึงรีบนำกำลังไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ พร้อมด้วยรถดับเพลิงจำนวนหนึ่ง เมื่อไปถึงพบว่าบ้านหลังดังกล่าวได้ถูกพระเพลิงเผามอดหมดทั้งหลังแล้ว ตรวจสอบในที่เกิดเหตุพบศพนางขนจอดนอก ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านหลังดังกล่าว นอนเสียชีวิตอยู่ภายในกองเถ้าถ่าน สภาพศพถูกไฟไหม้ดำเกรียมไปทั้งตัว ศีรษะถูกตัดขาดออกจากร่าง และมีบาดแผลฉกรรจ์ที่ศีรษะอีกสองแผล เป็นที่น่าสยดสยองแก่ผู้พบเห็นเป็นอย่างยิ่ง นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจยังทราบว่า มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัส ถูกแทงเข้าที่ท้องสองแผล และได้เสียชีวิตในระหว่างนำส่งโรงพยาบาลอีกหนึ่งศพ ทราบชื่อว่านายสุวรรณสันโดษ ราษฎรหมู่บ้านยาง ซึ่งอยู่ใกล้บ้านของนางขนที่เกิดเหตุ ส่วนคนร้ายที่ก่อเหตุฆ่าโหดและวางเพลิงเผาบ้านนั้น ชาวบ้านได้ช่วยกันล้อมจับไว้ได้ พร้อมอาวุธมีดปลายแหลมยาวประมาณสองฟุตหนึ่งเล่ม อาวุธปืนลูกซองสั้นเบอร์สิบสองจำนวนหนึ่งกระบอก กระสุนปืนลูกซองสามนัด ทราบชื่อว่านายอนันต์โคตรสมบัติ ราษฎรหมู่บ้านยางเช่นเดียวกัน ซึ่งนายอนันต์ยังอยู่ในสภาพมึนเมา พูดจาไม่รู้เรื่อง จึงควบคุมตัวไว้เพื่อทำการสอบสวนต่อไป จากการสอบปากคำชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ทราบว่า เห็นนายอนันต์กินเหล้าจนเมามายเต็มที่ แล้วถือมีดเล่มที่ใช้ก่อเหตุ เดินโซเซไปตามถนนในหมู่บ้าน เมื่อผ่านหน้าบ้านของนางขน นายอนันต์ได้ใช้มีดฟันต้นหม่อนที่นางขนปลูกไว้ นางขนซึ่งนั่งอยู่บนระเบียงบ้านเห็นดังนั้น ได้ตะโกนต่อว่านายอนันต์ทันที นายอนันต์เมื่อถูกต่อว่าก็แสดงอาการไม่พอใจ ถือมีดเดินบุกขึ้นไปบนบ้านนางขน พร้อมกับฟันเข้าที่ศีรษะนางขนสองครั้งซ้อน จนนางขนล้มตัวลงนอนกับพื้น เมื่อนายสุวรรณซึ่งเป็นเพื่อนบ้านเห็นดังนั้น ได้วิ่งขึ้นไปห้ามปรามเพื่อช่วยชีวิตนางขน แต่นายอนันต์กลับหันมาแทงสวนเข้าที่ท้องนายสุวรรณสองครั้ง นายสุวรรณจึงกระโดดระเบียงบ้านหนีลงมา ชาวบ้านที่มามุงดูเหตุการณ์ จึงรีบนำนายสุวรรณส่งโรงพยาบาลเพื่อช่วยชีวิตเป็นการด่วน แต่นายสุวรรณทนพิษบาดแผลไม่ไหว ขาดใจตายในระหว่างทาง นายอนันต์ยังไม่หยุดความโหดเพียงเท่านั้น ได้นั่งลงที่ข้างล่างของนางขน พร้อมกับใช้มีดเล่มดังกล่าว เชือดไปที่คอของนางขน จนหลุดออกมาจากบ่า แล้วใช้มือจิกผมโยนศีรษะนางขนเข้าไปภายในบ้าน จากนั้นได้จุดไฟเผาบ้านของนางขน จนไฟลุกขึ้นมา แล้วเดินลงมาจากบ้านเพื่อที่จะหลบหนี แต่ชาวบ้านได้ล้อมจับตัวไว้ได้ เมื่อค้นในตัวยังพบอาวุธปืนอีกหนึ่งกระบอก จึงช่วยกันควบคุมตัวไว้ จนกระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุ หลังจากนายอนันต์ส่างเมา ได้ให้การรับสารภาพต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ โดยให้การว่าไม่มีเจตนาที่จะฆ่านางขนและนายสุวรรณ รวมทั้งวางเพลิงเผาบ้านนางขนแต่อย่างใด ก่อนเกิดเหตุตนได้กินเหล้าเข้าไปมากจนเมาขาดสติ จากนั้นได้เดินเรื่อยเปื่อยไปตามถนนในหมู่บ้าน เมื่อผ่านบ้านนางขน ตนรู้สึกว่าต้นหม่อนเกะกะขวางตา จึงใช้มีดฟันทิ้ง แต่นางขนได้ตะโกนด่าลงมา ทำให้ตนรู้สึกโกรธ จึงขึ้นไปบนบ้าน แล้วใช้มีดฟันหัวนางขนเพื่อเป็นการสั่งสอน ขณะเดียวกันนั้น เห็นนายสุวรรณวิ่งขึ้นมาบนบ้าน คิดว่าจะมาทำร้ายตน จึงใช้มีดแทงสวนเข้าไป จนนายสุวรรณต้องกระโดดบ้านหนี หลังจากนั้นตนได้เกิดความมันเขี้ยวขึ้นมา จึงได้ใช้มีดเชือดคอนางขนจนขาดออกจากบ่า แล้วจุดไฟเผาบ้านนางขนจนไหม้หมดทั้งหลัง พอเดินลงมาจากบ้านของนางขน ได้ถูกชาวบ้านล้อมจับตัวไว้ได้ เมื่อตนส่างเมาแล้ว ถึงได้สำนึกผิดในสิ่งที่ได้ทำลงไป ตนยินยอมชดใช้กรรมที่ทำไว้แต่โดยดี เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รวบรวมสำนวนการสอบสวน และพยานหลักฐานต่างๆ ส่งมอบให้อัยการเพื่อฟ้องร้องดำเนินคดีนายอนันต์ต่อศาลจังหวัดมหาสารคาม และได้ขออำนาจศาลฝากขังนายอนันต์ไว้ที่เรือนจำจังหวัดมหาสารคาม ผลการพิจารณาของศาลชั้นต้น ได้ตัดสินให้ประหารชีวิตนายอนันต์โดยไม่มีการลดหย่อนโทษให้ เนื่องจากนายอนันต์ได้จำนนต่อพยานหลักฐาน ถึงแม้นายอนันต์จะให้การรับสารภาพ ก็ไม่เป็นประโยชน์ต่อการพิจารณาแต่อย่างใด อีกทั้งการกระทำของนายอนันต์ยังเป็นการกระทำที่ทารุณโหดร้ายต่อผู้อื่นอีกด้วย หลังจากศาลชั้นต้นตัดสินแล้ว ทางเรือนจำจังหวัดมหาสารคาม ได้ส่งตัวขชอนันต์ไปคุมขังที่เรือนจำกลางบางขวาง ขชอนันต์ได้ยื่นอุทธรณ์ต่อศาลเพื่อขอลดหย่อนโทษ ผลการพิจารณาของศาลอุทธรณ์ได้ตัดสินยืนตามศาลชั้นต้น ขชอนันต์ได้ยื่นฎีกาต่อศาลเพื่อขอลดหย่อนโทษอีกครั้ง ผลการพิจารณาของศาลฎีกา ได้ตัดสินยืนตามศาลชั้นต้นและอุทธรณ์ นชอนันต์ได้ทำหนังสือถวายฎีกาทูลเกล้าขอพระราชทานอภัยโทษตามสิทธิ์ แล้วรอผลการพิจารณาอยู่ที่หมวดควบคุมนักโทษประหารแดนหนึ่ง วันศุกร์ที่ แปด ตุลาคม พอศอสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง หลังจากที่ผมได้รับแจ้งอย่างเป็นความลับว่า ในวันนี้จะมีการประหารชีวิตนักโทษจำนวนห้าราย ผมจึงไปทำการจัดเตรียมกุญแจมือ และมีดคัตเตอร์สำหรับตัดด้ายดิบให้อยู่ในสภาพที่พร้อมจะใช้งาน แล้วไปทำการสวดมนต์ไหว้พระ ทำจิตใจให้สงบ รอเวลาที่จะเบิกตัวนักโทษทั้งห้าราย มาดำเนินการตามขั้นตอนการประหารชีวิต เวลา สิบหกนาฬิกาสิบนาที พวกผมชุดพี่เลี้ยงได้รับรายชื่อนักโทษที่จะต้องเข้าไปเบิกตัวได้แก่ หนึ่ง นชสมคิดวรรณโชติ คดีฆ่าเจ้าพนักงานที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี สอง นชอนันต์โคตรสมบัติ คดีฆ่าคนตายและวางเพลิงที่จังหวัดมหาสารคาม สาม นชสุรศักดิ์ยิดสัง คดีพยายามข่มขืนและฆ่าคนตายที่จังหวัดกาญจนบุรี สี่ นชอำนาจเอกพจน์ คดีฆ่าคนตายโดยไตร่ตรองไว้ก่อนที่จังหวัดกรุงเทพ และ ห้า นชสมพรเชยชื่นจิต คดีมือปืนรับจ้างที่จังหวัดตรัง จึงได้ทำการจัดแบ่งหน้าที่ในการดูแลนักโทษประหารทั้งห้าราย จากนั้นผมและพี่เลี้ยงทั้งหมดได้เข้าไปที่หมวดควบคุมนักโทษประหารแดนหนึ่ง เมื่อเจ้าหน้าที่ประจำตึกขังได้ไขกุญแจเปิดประตูตึกแล้ว ผมซึ่งรับหน้าที่ดูแลนชสมคิดวรรณโชติได้แยกไปรับตัวนชสมคิดที่ห้องขัง จึงไม่เห็นอาการของนชอนันต์แต่อย่างใด มาทราบจากพี่เลี้ยงที่ดูแลนชอนันต์ในภายหลังว่า นชอนันต์มีอาการสั่นกลัว สีหน้าตกใจ และมีน้ำตาไหลซึมออกมา แต่ก็ยินยอมเดินออกมาจากห้องขังแต่โดยดี เมื่อพี่เลี้ยงนำนักโทษประหารทั้งหมดเข้ามาถึงหมวดผู้ช่วยเหลือ เจ้าหน้าที่ตำรวจจากกองทะเบียนประวัติอาชญากรและเจ้าหน้าที่ฝ่ายทะเบียนประวัติผู้ต้องขัง ได้แยกย้ายกันพิมพ์ลายนิ้วมือของนักโทษประหารทั้งหมด เจ้าหน้าที่ฝ่ายทะเบียนนายหนึ่งถามนช.อนันต์ว่า ทำไมคดีของอนันต์ถึงได้โหดร้ายจังเลย ฆ่าคนเสร็จยังตัดคอเขาจนขาดแถมยังเผาบ้านเขาทิ้งอีกด้วย แล้วยังฆ่าคนที่มาช่วยห้ามปรามเพิ่มขึ้นอีกศพหนึ่ง พวกเขาไปทำอะไรให้หรือ นช.อนันต์ตอบว่า ไม่มีใครทำอะไรให้ผมเจ็บแค้นหรอกครับ วันนั้นผมเมามากไปหน่อย ปกติแถวละแวกหมู่บ้านที่ผมอยู่นั้น ไม่มีใครกล้ายุ่งหรือขึ้นเสียงกับผมได้หรอกครับ หมามันจะไม่กล้าเห่าผมเลยผมเตะกระเด็นหมดใครพูดผิดหูหรือแปลกหน้าเข้ามาผมตบฟันร่วง จะเรียกว่าผมเป็นขาใหญ่คุมแถวนั้นก็ว่าได้ วันเกิดเหตุผมเมามากไปหน่อย ล่อเหล้าเข้าไปตั้งแต่เช้าจนเย็น เห็นอะไรขวางหูขวางตาผมใช้มีดฟันดะไปหมด พอผมไปฟันต้นไม้ที่หน้าบ้านคนตายซึ่งก็เป็นญาติห่างๆของผมเอง ผมโดนคนตายตะโกนด่าต่อหน้าชาวบ้านทำให้ผมรู้สึกเสียศักดิ์ศรีนักเลง ประกอบกับตอนนั้นผมกำลังเมาเต็มที่ จึงเข้าไปฟันหัวเพื่อล้างอายและเป็นการสั่งสอนเท่านั้น แต่ผมลงมือหนักไปหน่อยคนตายได้ล้มฟุบลงไปและมีมันสมองไหลออกมา จังหวะนั้นมีคนพรวดพราดเข้ามาหาผมผมตกใจคิดว่าเขาจะเข้ามาทำอะไรผม เลยใช้มีดแทงสวนเข้าไปจำไม่ได้ว่ากี่ทีจนคนนั้นตกจากบ้านลงไป ผมมารู้ทีหลังว่าคนที่ถูกแทงนั้นไปตายที่โรงพยาบาลอีกศพ ช่วงนั้นผมมันบ้าเลือดซะแล้ว เลยใช้มีดตัดคอญาติของผมโยนทิ้งแล้วจุดไฟเผาบ้านเขาซ้ำอีกที พอผมหนีลงมาจากบ้านก็ถูกชาวบ้านซึ่งเป็นญาติกับผมล้อมจับ ผมมีลูกซองสั้นพกอยู่อีกหนึ่งกระบอกทีแรกผมคิดจะต่อสู้เพื่อเอาตัวรอดแต่ทุกคนที่เข้ามาจับผมนั้นรู้จักคุ้นเคยกับผมทั้งสิ้นผมจึงทำไม่ลง ที่ผมแปลกใจที่สุดคือผมให้การรับสารภาพมาตั้งแต่ต้นให้ความร่วมมือกับตำรวจและศาลมาตลอดทำไมถึงได้ตัดสินประหารชีวิตผมสถานเดียว น่าจะลดโทษให้ผมบ้าง ถ้าผมไม่รับสารภาพหรือผมต่อสู้ขัดขืนการจับกุมก็ว่าไปอย่าง ผมเห็นคนอื่นเขารับสารภาพยังได้รับการลดโทษให้เลย แล้วทำไมทีของผมผมถึงไม่ได้ เจ้าหน้าที่ในนั้นพูดว่า ถ้าผมเดาไม่ผิดคดีของอนันต์น่าจะเป็นการจำนนต่อพยานหลักฐานมากกว่านะ เมื่อเป็นการจำนนต่อพยานหลักฐานแล้วจะรับสารภาพหรือปฏิเสธก็มีค่าเท่ากัน เพราะแค่พยานหลักฐานก็สามารถดำเนินคดีกับอนันต์ได้แล้ว การรับสารภาพของอนันต์จึงไม่เป็นประโยชน์ต่อการพิจารณาเลย นชอนันต์พูดว่า คงจะเป็นอย่างที่หัวหน้าว่านั่นแหละครับ เพื่อนๆในห้องขังก็บอกผมแบบนี้เหมือนกัน โธ่กู เพราะเหล้าตัวเดียวแท้ๆ ไม่น่าเลย หัวหน้าเชื่อไหมครับ อยู่ข้างนอกผมเป็นคอเหล้าขาวระดับเซียนเลยทีเดียว แถวบ้านผมหาตัวจับกับผมได้ยาก ไม่ค่อยมีใครกล้าเข้ามาลองของกับผมหรอกครับ ดีไม่ดีโดนผมเตะกระเด็นไปอีกต่างหาก ผมเคยใหญ่แถวละแวกบ้าน แต่พอมาอยู่ในคุกเหมือนกับหมาตัวหนึ่งเท่านั้น ศักดิ์ศรีนักเลงหายไปหมดสิ้น เจ้าหน้าที่นายนั้นตอบว่า จะอยู่ในคุกหรือนอกคุกก็คือคนเหมือนกัน แต่ว่าในคุกคือคนที่เข้ามาชดใช้กรรมเท่านั้น เมื่อพ้นโทษออกไปยังสามารถกลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดีได้ อาจจะดีกว่าคนที่ไม่เคยติดคุกบางคนด้วยซ้ำไป แต่ของอนันต์แย่หน่อยที่ไม่มีโอกาสได้แก้ตัว จะยังไงอนันต์ก็ยังเป็นคนที่รู้จักสำนึกผิดในสิ่งที่ได้ทำไป เพราะฉะนั้นอย่าเอาตัวไปเปรียบเทียบกับหมาอีก จะตายก็ตายอย่างมีศักดิ์ศรีจริงไหม นชอนันต์ตอบว่า ขอบคุณครับหัวหน้าที่ช่วยเตือนสติผม ตกลงครับ ผมจะทำใจให้พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความตาย แม้จะทำใจได้ยากสักหน่อย ผมเคยฝ่าดงมือดงตีนมานับไม่ถ้วน เลือดตกยางออกมาไม่รู้เท่าไหร่ จะฝ่าความตายแค่ครั้งเดียวในชีวิต ทำไมจะทำไม่ได้ เฮ้อ พูดได้ แต่ทำใจได้ยากเหลือเกินครับ ความตายนี่มันช่างน่ากลัวจริงๆนะครับ หลังจากพิมพ์ลายนิ้วมือนักโทษทั้งหมดเสร็จ เวรผู้ใหญ่ได้เข้ามาอ่านคำสั่งจากสำนักนายกรัฐมนตรี ให้นักโทษทั้งหมดฟังทีละคน เนื่องจากเป็นคนละคดีกัน เสร็จแล้วให้เซ็นทราบในคำสั่งนั้น จากนั้นได้ให้ทั้งหมดทำพินัยกรรมและเขียนจดหมายตามสะดวก ซึ่งทุกคนได้เขียนจดหมายอำลาญาติพี่น้องของตัวเอง เสร็จแล้วพี่เลี้ยงได้ช่วยกันยกอาหารมื้อสุดท้ายมาให้นักโทษทั้งหมดกิน ซึ่งไม่มีใครแตะต้องอาหารแต่อย่างใด พี่เลี้ยงที่ดูแลนชอนันต์ได้ถามว่า อนันต์อยากกินอะไรเป็นพิเศษไหม เดี๋ยวจะได้ช่วยจัดหามาให้ ของกินแถวตลาดนนท์มีขายแทบทุกอย่าง นชอนันต์ตอบว่า ผมกินไม่ลงหรอกครับ แต่ถ้าจะทำบุญไปให้ผม ผมขอเป็นพวกลาบ น้ำตก ส้มตำ และข้าวเหนียวนะครับ ถ้าได้ซกเล็กยิ่งแจ๋ว แต่ผมกลัวว่าพระแถวนี้จะฉันซกเล็กไม่เป็นนะสิครับ พี่เลี้ยงในนั้นจึงบอกว่า ไม่เป็นไร แล้วจะหาถวายพระที่เป็นคนทางอีสานให้ นชอนันต์พูดว่า ผมขอขอบคุณหัวหน้ามากครับ ที่กรุณาผม ผมหมดลายเสียแล้วครับ หลังจากอาหารมื้อสุดท้าย ได้นำทั้งหมดไปฟังเทศนาธรรมจากพระสงฆ์ ซึ่งนิมนต์มาจากวัดบางแพรกใต้ ทุกคนต่างตั้งใจฟังอย่างสงบ พระมหานันทาได้เทศนาธรรมถึงเรื่องการสำนึกในผลกรรมที่ได้ทำไว้ และแนะนำการทำจิตใจให้สงบ ไม่หวาดกลัวต่อความตายที่จะมาถึง ในระหว่างการเทศนานั้น ทุกคนต่างมีน้ำตาไหลซึมออกมา แล้วทั้งหมดจึงถวายดอกไม้ธูปเทียนและปัจจัยที่เรือนจำได้จัดไว้ให้ กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรเป็นอันเสร็จสิ้นพิธีทางศาสนา จากนั้นผมนำตัวนช.สมคิดไปทำการประหารก่อนเป็นรายแรก โดยให้นักโทษที่เหลืออีกสี่คนรออยู่ที่หมวดผู้ช่วยเหลือ เมื่อทำการประหารนช.สมคิดเสร็จแล้ว พี่เลี้ยงจึงนำนช.อนันต์และนช.สุรศักดิ์ไปทำการประหารเป็นชุดที่สอง โดยผมรอรับตัวอยู่ที่ศาลาเย็นใจ เมื่อพี่เลี้ยงนำตัวนช.อนันต์และนช.สุรศักดิ์มาถึง ผมส่งดอกไม้ธูปเทียนให้ทั้งคู่ พี่เลี้ยงอีกสองนายนำผ้าดิบมาผูกปิดตา แล้วช่วยกันประคองทั้งคู่เข้าสู่ห้องประหาร โดยนำนช.อนันต์เข้าสู่หลักประหารหลักที่หนึ่งนช.สุรศักดิ์เข้าสู่หลักประหารหลักที่สอง ทำการผูกมัดตัวทั้งคู่ให้ติดกับหลักประหาร ตั้งเป้าตาวัวให้ตรงกับจุดที่ตั้งของหัวใจ เอาทรายแห้งโรยรอบหลักประหารทั้งสอง ผมทำการขออโหสิกรรมต่อนักโทษประหารทั้งสองอีกครั้ง แล้วแจ้งความพร้อมให้หัวหน้าชุดประหารทราบ พลเล็งปืนเข้ามาทำหน้าที่บรรจุกระสุน ตั้งศูนย์ปืนให้ตรงกับเป้าตาวัว นายชวเลศจารุบุญ เพชฌฆาตมือหนึ่ง เข้าประจำแท่นปืนแท่นที่หนึ่ง นายประยุทธ์สนั่น เพชฌฆาตมือสอง เข้าประจำแท่นปืนแท่นที่สอง ทำการตรวจสอบศูนย์ปืน และปรับทางปืนให้ตรงจุดอีกครั้ง เมื่อเห็นว่าศูนย์ปืนตรงจุดดีแล้ว ได้แจ้งความพร้อมให้หัวหน้าชุดประหารทราบ ธงแดงได้สะบัดลงทันที เสียงปืนทั้งสองกระบอกได้คำรามขึ้นมาพร้อมกันเป็นชุด ใช้กระสุนในการประหารนช.อนันต์ทั้งสิ้น สิบเอ็ด นัด ทำการประหารเมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาที โดยเพชฌฆาตมือหนึ่งเป็นผู้ทำการประหาร หลังเสียงปืนสงบ ได้ยินเสียงร้องโอดโอยดังมาจากหลักประหาร โอ้ย โอ้ย ปวด ปวดเหลือเกิน โอ้ย เมื่อเข้าไปตรวจดูปรากฏว่าเป็นเสียงของนช.สุรศักดิ์ ซึ่งยังสะบัดหัวไปมา และเกร็งไปทั้งตัวด้วยความเจ็บปวด พร้อมกับส่งเสียงครางออกมา ซึ่งแสดงว่ายังไม่สิ้นใจ ส่วนนช.อนันต์ได้สิ้นใจคาหลักประหารไปแล้ว จึงได้แจ้งให้หัวหน้าชุดประหารทราบ นายประยุทธ์สนั่น เพชฌฆาตมือสองจึงต้องเข้าทำหน้าที่อีกครั้ง เมื่อหัวหน้าชุดประหารโบกธงแดงลง เสียงปืนได้ดังขึ้นอีกครั้งจำนวนสี่นัด แต่หลังจากเสียงปืนสงบลง ก็ยังคงได้ยินเสียงร้องครางดังแผ่วๆ ออกมาจากหลักประหารอีก เมื่อผมเข้าไปตรวจดู ก็พบว่านช.สุรศักดิ์ยังไม่สิ้นใจ จึงแจ้งให้หัวหน้าชุดประหารทราบ เพชฌฆาตมือสองเข้าทำหน้าที่อีกครั้ง โดยทำการเหนี่ยวไกปืนไปอีกสามนัด เมื่อเสียงปืนเงียบสงบลง พวกผมชุดพี่เลี้ยงและแพทย์ได้เข้าไปตรวจดูอีกครั้ง ปรากฏว่านช.สุรศักดิ์ได้สิ้นใจไปแล้ว หัวหน้าชุดประหารจึงสั่งให้นำร่างของนช.อนันต์และนช.สุรศักดิ์ลงจากหลักประหาร นำไปเก็บไว้ในห้องเล็กสำหรับเก็บศพ จากนั้นผมได้ออกจากห้องประหาร ไปรอรับตัวนช.อำนาจและนช.สมพรที่ศาลาเย็นใจ เพื่อนำตัวทั้งคู่เข้าสู่หลักประหารเป็นชุดต่อไป หลังจากประหารนช.อำนาจและนช.สมพรเสร็จแล้ว ได้นำทั้งคู่ลงนอนคว่ำหน้าไว้ที่หน้าหลักประหาร จากนั้นได้ช่วยกันนำร่างของนช.สมคิด นช.อนันต์ และนช.สุรศักดิ์ออกมาจากห้องเก็บศพ มานอนเรียงกันไว้ที่หน้าหลักประหาร เจ้าหน้าที่ตำรวจจากกองทะเบียนประวัติอาชญากร และเจ้าหน้าที่ฝ่ายทะเบียนประวัติผู้ต้องขัง เข้ามาพิมพ์ลายนิ้วมือของนักโทษประหารทั้งห้ารายอีกครั้ง เป็นอันเสร็จสิ้นการประหารในครั้งนี้ แล้วปิดประตูห้องประหารทิ้งศพทั้งหมดไว้หนึ่งคืน รุ่งเช้าจะมีนักโทษมาช่วยกันตัดตวนและอาบน้ำเปลี่ยนชุดให้ใหม่ ทำการมัดตาสังบรรจุลงโลงศพ ส่งออกทางประตูผี ไปเก็บไว้ในช่องเก็บศพนักโทษประหารของวัดบางแพรกใต้ เพื่อรอให้ญาติมารับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป นช.อนันต์โคตรสมบัติ นับเป็นนักโทษประหารชีวิตด้วยการยิงเป้า โดยเพชฌฆาตของเรือนจำกลางบางขวาง รายที่สองร้อยเก้าสิบครับ ก็เป็นอันจบเรื่องเล่าของผมไปอีกเรื่องหนึ่ง หากฟังแล้วถูกใจ ก็ขอให้ช่วยกดไลค์ให้ผมด้วย แล้วแชร์กันต่อไป เพื่อให้ผู้อื่นได้รับฟังกันบ้าง สำหรับผู้ที่สนใจจะติดตามรับฟังเรื่องเล่าของผม ก็ขอให้ท่านสับตะไคร้ นำไปทำประโยชน์ได้หลายอย่าง โดยมีสรรพคุณดังนี้ ทั้งต้นใช้เป็นยารักษาโรคหอบหืด แก้ปวดท้อง ขับปัสสาวะ ใช้เป็นยาขับลม แก้เบื่ออาหาร แก้ผมแตกปลาย ดับกลิ่นคาวในอาหาร รวมทั้งใช้ไล่แมลงบางชนิดได้ด้วย ส่วนหัวใช้เป็นยารักษาเกลื้อน แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ บำรุงไฟธาตุ แก้อาการขัดเบา รากใช้เป็นยาแก้ไข้เหนือ ปวดท้องและท้องเสีย เมื่อนำไปผสมกับสมุนไพรชนิดอื่น ก็จะใช้รักษาได้อีกหลายโรคครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ